อ่ะสวัสดี อภิมหาเศรษฐีทุกๆท่านนะคะในอ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ จริงๆแล้ววันนี้เราจะได้ทราบแล้วนะคะว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลออกอะไร นะคะอ่าปกติเราจะอ่าชินหรือคุ้นเคยกับ อ่าวันที่สิบหกเนาะอ่าเพราะว่าปกติเขาออกวันที่สิบหกนะคะงวดนี้เขาก็พักผ่อนนะฮะพักผ่อนด้วย นะฮะก็เลยออกสิบเจ็ดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะขออนุญาตนะคะ อ่ะ ในเรื่องของแนวทางนะคะตัวเจ๊ฟองเบียร์เองก็อยากจะนะคะ ให้ อดิฉันจะบอกเออขออนุญาตนะคะ อ่าตัวเจ๊ฟองเบียร์เองก็อยากจะให้ นะคะทุกๆท่านนะคะสมหวังในเรื่องของโชคลาภ นะคะเราเข้าใจตรงนี้ดีว่าบางครั้งโชคลาภมันก็เป็นสิ่งที่ ดีนะคะดีเลยแหละเออเนาะไม่ต้องพูดเยอะแล้วเรื่องตรงนี้เนาะอ่า อ่าเพราะฉะนั้นแล้ว นอกเหนือจากนั้นมันก็ ย่อมถูกแล้วก็ย่อมผิดนะคะเอออยากให้ทุกคนใช้ วิจารณญาณในการรับชมทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ๊ฟองเบียร์ได้นำสื่อได้ออกสื่อออกบอกไปก็คือเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ่าเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อ่ะ ขออนุญาตนะคะ เออแบนฉันแบนไม่ได้ดิ อ่ะ ชอบสามารถนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะน้อยมากเพียงใด นะคะเจ๊อ่าไม่ไม่เคยว่าเลยนะ อ่าแค่เข้ามาดูก็ถือว่า โอ้โหถือว่ามีน้ำใจแล้วก็เมตตาเจ๊ฟองเบียร์มากๆแล้วนะคะอ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วเนาะก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์กันนิดหนึ่งนะคะคุณแม่อยากได้ธูปอยากได้ธูปพิมพ์อยากได้ธูปใช่ไหม จะไลได้นะ เออดิฉันหาฟิลเตอร์แบบเนี่ยแล้วดูสิ สวยไหมล่ะสวยโอ้โหตายแล้ว อุ๊ยเสียงใครอ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊สวยมากอ๋อค่ะอันนี้ก็อันนี้พอจะทราบอยู่นะคะเบื้องต้น นะคะแต่พวกนี้หวยออกอะไรอันนี้ไม่ทราบเลยนะคะหนักใจอยู่พอสมควรนะเออ หนักใจเรื่องนี้แหละ อ่ะสนุกสนานกันไปนะคะอย่าไปซีเรียสมากนะคะ เอออย่าไปซีเรียสค่ะแม่นะซื้อๆไปเหอะเดี๋ยวก็ถูกเองแหละเชื่อหนู อ่าอันนี้จากประสบการณ์นะคุณแม่ อ่ะเมตตานะคะ อ่า ฝากเมตตานะคะ ขอคนละหนึ่งแชร์ นะคะ ดีค่ะสวัสดีหนึ่งหมื่นสี่พันท่านนะคะสวัสดีค่ะ โอโอเคนะชัดชัดคือชัดตรงกันหมดนะคะคุณแม่ เดี๋ยวอ่าเจ๊ฟองเบียร์ขออนุญาตนะคะ ได้ลาวกับเจ๊บ่อยอ่ะต้องต้องบอกก่อนว่า เริ่มปีปีอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมานี้ อุ้ย อุ้ย ตกใจเล่นใหญ่อะไรเนี่ยฮะตกอกตกใจหมดวันครูค่ะไม่รู้ค่ะหนูไม่รู้ค่ะวันครูหรือวันอะไรจริงๆเออแต่คือวันของนักเรียนก็คือต้องไปโรงเรียนทุกวันนะคะ คุณแม่แล้วคือความความที่แบบว่าเฮ้ยแล้วเมื่อแล้วเมื่อวานอ่ะเราอ่ะลงแนวทางให้นะ ดิฉันลงแนวทางให้เมื่อคืน คือหกหนึ่งนะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาจุดธูปได้หกหนึ่งอีกอ่ะอ่ะเอาเอาสิ เวอร์วังเข้าไปอีก สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อ่ะโอเคนะคุณแม่ ชัดนะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ อันมากเลยค่ะเลขนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนบอกว่า เอ่อ อ่ะพูดพูดง่ายคือแบบ ถ้าดังๆหน่อยหรือว่าอาจจะมีชื่อมีเสียงหรือว่ามีผู้ติดตามเยอะๆเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยเอ่อให้เลขอะไรมาเจ้าก็อั้นหมดซื้อไม่ได้นะคะจริงๆแล้วอะในเรื่องของไอ้ตัวอั้นตัวอะไรเนี้ยเราก็พูดกันมาตั้งนานแล้วเนาะเอ่อไอ้อั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับคนให้นะมันเกี่ยวกับเจ้านะคะ อ่าถูกต้องนะเราต้องไปวีนเจ้าเพราะว่าช่วงนั้นนะฉันจำได้เลยช่วงที่ฉันแบบว่า ปังปุริปุริเยปุริโกะอะไรนั่นแหละ โอ้โหดิฉันให้เลขอะไรไม่ได้เลยค่ะ แม้เออแม้กระทั่งศูนย์ศูนย์เขาก็ยังเอาของดิฉันไปอั้นนะคะ คือดิฉันให้อะไรไม่ได้เลยเจ้าเอาไปอั้นหมดแล้วคนก็มาลุมด่าเจ๊ฟองเบียร์ตอนนั้นหู ยอมรับเลยว่าก็ก็โอ้โห ก็พอตัวเหรอเฮ้ยเออประมาณนั้นนะคุณแม่เออแล้วคือ คนมาลุมด่าอีเจ๊ฟองเบียร์ใหญ่เลยโอ้โหเรื่องอันเลขอันเลขอันอันอันโอ้มาให้ทำไมมาอันโอ้ยโอ้ย แล้วคือคือหนูไม่ได้เป็นคนไปอั้นเขาไปอั้นเองค่ะเราต้องไปด่าใครคะเราต้องไปด่าใคร เออ
โอเคมา ตัวเด่นนะคะที่เจให้งวดนี้ก็คือ นี่จ้า รูดสองรูดเก้าแป๊บนึงนะ รูดสองรูดเก้า รูดสองกับรูดเก้าจ้ามีเจ็ดสองหกกับสี่สองเก้า สามตัวเจ็ดสองหกแล้วก็สี่สองเก้านะ สองเก้าตัวเด่นสองกับเก้าจ้าอัดเน้นๆคือเก้าสองจ้า capture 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 จ้า อันนี้เลขฝันนะจ๊ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะชอบก็ตามแบบอุ้ยชอบเลขไหนตามเลขนั้น เฮงๆนะคะแม่